สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศใกล้ค่ำแล้ว มื้อนี้สาวตาดำก็อยู่เถียงคือเก่า บ่ได้ไปไสจ้า เบิ่งบรรยากาศคือแบบเหมาะแก่การไปหาซื้อของมาเฮ็ดกินหมูกระทะแท้เด้อ มื้อนี้เด้อ สาวตาดำก็ว่าสิไปตลาดอยู่จ้า มื้อนี้นะ สิชวนบ่าวรันนี่ให้เพิ่นพาลงตลาดไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดเนื้อย่างก่อน แต่ก็ต้องถ้าถามพ่อกับแม่ก่อนว่าเพิ่นสิกินนำอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ ก่อนไปสาวตาดำก็สิไปหาค้างหม้อข้าวไว้ก่อน หากลางเทื่อพ่อกับแม่บ่อยู่กินหมูกระทะนำ ก็สิได้ให้เพิ่นเอาข้าวมากินอยู่ในบ้านจ้า ฝนกะตกหากะเซาหว่างกี้นี่โลดเด้จ้า นี่ๆ สิบ่มาอีกบ่ โงนที่สองนี่เนาะ คันมาอีกรอบที่สองนี่ ป๊าด บ่ฮู้แนวสิว่าเลย นี่ๆ ส่วนไฮ่นาเฮานี่ก็พอดีดำแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังถ่ากล้าอยู่เด้จ้า นี่ นาเขาเจ้าเขียวอุ้มทุ่ม นาเฮายังเป็นน้ำสีแดงอยู่ อุ้ย สาวตาดำเลยว่าอดเอา อดเอา ถ่ากล้ายาวก่อน สาวตาดำก็สิมาค้างหม้อข้าวไว้ก่อนจ้า จั่งสิไปชวนบ่าวรันนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปอยู่บ่น้อ ถ้าเพิ่นบ่พาไป สาวตาดำก็สิวิ่งรถซื้อแกงสาวตาดำแหละเนาะ ไปเอง แต่ต้องถ้าไปถามบ่าวรันนี่ก่อน เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังนอนตัดคลิปให้สาวตาดำอยู่จ้า แม่ก็หม่าข้าวตั้งหลายจ้า เบิ่ง สิกินเบิดบ่น้อ เพิ่นหม่าข้าวหลายปานนี้ ข้าวมันอยากแข็ง แม่ก็เลยหม่าไว้ ไว้อุ่นจ้า สาวตาดำละว่าเห็นเพิ่นนอนตัดคลิปแล้วละบ่น้อ ตัดคลิปเนาะบ่าวรันนี่ ผัดมาเห็นเลื่อยฟืนอยู่นี่เนาะ
สบายดียามแลงครับผม
ป๊าดเรียบร้อยหรือยังตัดคลิป
เสร็จเรียบร้อย standby เลย6 โมงเช้าพรุ่งนี้
โอ้
ได้ดูเลยคลิปสาวตาดำนะ <laughs> ทีแรกว่าจะขุดแปลงผักให้ ฝนตกเมื่อกี้ผัด มันเปียกมันแยะนะมันชื้น ก็เลยมาตัดฟืนแทน
มันเปียก
แม่มันเหนียวเพราะมันเป็นดินเหนียว
มันเปียกแล้วมันก็สิขุดยากเนาะบ่าวรันนี่เนาะ
แม่ขุดยาก
ป๊าดสาวตาดำก็คิดว่าตัดคลิปยังบ่ทันแล้วบัดเห็นเพิ่นมาเลื่อยพื้นเสย
อันนี้นะไม้โครงหลังคาเก่า
โอ้โตอันที่ม้างออกเด้จ้ามันดอก
เป็นไม้อยู่เป็นดอกหมดแล้ว
แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดฟืนดังไฟข้างหม้อข้าวละบัดนี้นะ
ฟืนตั้งเยอะยังไม่ตัดอยู่
ตั้งหลายมีแต่ไม้นี่
ฟืนเก่าฟืนอะไรเยอะแยะมากมาย
อันนี้คือไม้ที่เฮาเอาไว้ดังไฟบ่แม่นว่าสิปะให้หกซื่อๆเด้นี่นะ
ยังไม่ได้ตัดเป็นฟืน ช่วงนี้ต้องสะสมฟืนไว้เยอะๆเพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วมันจะยากมันจะชื้น
โอ้
นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้รื้ออยู่นี่ ช่างเอา ไม้โครงหลังคาแบบนี้ไปทำ <laughs> ที่ขึ้นเรียบร้อย
<laughs> โตอันนี้มันสิดอกละเด้จ้านี่
ได้ยินว่าจะชวนบ่าวรันนี่ไปไหนนะ
สาวตาดำว่าสิชวนบ่าวรันนี่ลงตลาดเด้
ไปซื้ออะไรเอ่ย
โอ้ยกะสิไปเลาะเบิ่งจักหน่อยนี่ล่ะจ้าว่าสิมีแนวแซ่บอยู่บ่บรรยากาศแบบนี้น่ะ
โอ้ บรรยากาศแบบนี้ต้องกินเนื้อย่างนะบ่าวรันนี่ว่า
นั่นเด้คิดคือสาวตาดำเลยอีหลีเด้นี่นะ
กินน้อยๆไม่อิ่มเนี่ยต้อง3 กิโล
ป๊าด
<laughs>
สาวตาดำว่ามื้อนี้สิซื้อเอาเนื้อมาอันหั่นเองเด้บ่าวรันนี่
บอ
แม่นจ้าสิมาหมักเองเด้
น้ำซุปเด
น้ำซุปก็เฮ็ดเป็น
น้ำจิ้มล่ะ
น้ำจิ้มซื้อเอา
ได้หมดจ้า บรรยากาศแบบนี้แต่คืออยู่
เนาะ
หลังฝนตกต้องกินเนื้อย่างนะครับ
ถ้าหม้อข้าวสุกพุ่นละจ้าบ่าวรันนี่เฮาจังเข้าตลาดนะเพราะว่าสาวตาดำยังค้างหม้อข้าวไว้อยู่จ้า หม้อข้าวสาวตาดำคือสิสุกแล้วล่ะจ้านี่ขึ้นอ้ายอยู่ทวนๆ ฝนกำลังสิมาจ้าตอนนี้นะ สิได้ไปเลาะตลาดบ่น้อสาวตาดำ สิบ่ได้เป็นคือเถื่อก่อนบ่ว่าสิไปเลาะตลาดผัดหวาฝนมาจ้า มื้อนี้ก็ฟ้าฮ้องมาอยู่เด้นี่นะ
คนไหว นะ ไม่เร็วเลย ไปติ้งไปติ้งนะ
ป๋าพันพื้นแล้วเรียบร้อยมาขวดดินต่อเนาะ ไปบ่าวละนี่ ไป
ไปแล้วบ่
จ้า
ไปผูกวัวก่อน
เอ้า งัวบ่ทันผูกบ่
ยังพ่อยังไม่ได้ผูกเลย
ไปเอางัวเข้าคอกก่อนจังไปก็ได้จ้า
พ่อจะไปซ่อมก๊อกน้ำให้ปู่อยู่
กอกน้ำ
ก๊อกน้ำรั้ว
โอ้ สิเบิดละเด้สองกองดินสองกองอันนี้
รถเข้าไม่ได้นี่รอยรถมันตำ
แปลงทางให้รถเขามาจอด ลี่ผลอีกแล้วเนาะ
กองดินมันติดทางเข้ารถ
ไปเบาแล้วนี่ไปฝนกำลังมาได้นี่
โอ้ฟ้าร้องนะครับตัวนี้ นิดนึงนิดนึง
ป้าตอนนี้ก็คืมฝนกำลังมาจ้า เบิง คือว่าล่ะเนาะจ้าใกล้ฮอดยามหน้าแล้วบ่แปลกที่อัน ฟ้าฝนเพิ่นสิมาแต่ฮอดเวลาเพิ่นมานี่ก็ฟ้าดังมาอึมๆแล้วเพิ่นตกโลดเด้ฝนน่ะ สาวตาดำก็เว้าอัน <laughs> ปานเด็กน้อยเฮียนเว้าเนาะ งัวก็พากันเอาออกไปผูกอยู่พูนล่ะจ้าอยู่ภาคทางเบื้องนะผู้วังสาวตาดำกับบ่าวละนี่ไปสอนลูกฮวกตั้งแต่ตอนที่สาวตาดำมาอยู่ใหม่ๆจ้าพูนละเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าดำนาเบิดแล้วแล้วก็หญ้ากินก็เริ่มเหี่ยนแล้วจ้าพูนละพูนเดี๋ยวสาวตาดำสิพาย่างไปเบิ่งว่าเอาไปผูกไกลสำใดงัวนะ สองพ่อลูกกับพากันย่างอยู่เทิงหนทางพูระวังรถเด้อ นี่ เพราะว่าพ่อเอางัวข้ามไปผูกอยู่ฝั่งเบื้องนั่น ก็สิได้พากันเลาะถนนหนทางนี่ล่ะไปเอางัว
ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกจนหมดหญ้าจนหมด เถียงนาปลูกเลย
โอ้
<laughs> นู่นนะงัวเราอยู่ตามทางโค้งนู่นนะครับ
ไปบ่าวรันนี่ พอดีออกกำลังกายเลยเผื่อหอดงัวตัวนะ <laughs> โอ้ยบ่าวรันนี่ ไปไป มาหอดเครื่องทางสาวตาดำกะ <laughs> เมื่อย่างไปน้ำเบาแล้วนี่แล้วจ้าผู้เพิ่นไปเอาอยู่พูนจนเกือบฮอดหน้าปูพุละงัวน่ะสาวตาดำสิพามาเบิ่งหน้าทงนี่จ้านี่วางเฮามาคุดจิหลอกกับเบาแล้วนี่ข้าเจ้ากะมื้อนี้ข้าเจ้ากะโลกก้าดำนาแล้วจ้านี่ กาเพิ่นงามงามเป็นตาสะออนเด้ ส่วนทางลุ่มผู้กำลังไถนายามแลงจ้า มาแล้วมาแล้วผู้ งัวแม่ลูกอ่อนนะพ่อกะเอาขึ้นไปผูกอยู่เทิงสวนสาลีเรียบร้อยเพราะว่าย่านลูกมันดองออกหนทางจ้าจงไว้แต่งัวแม่ขาวงัวแม่ซื่อตัวนี้ล่ะ งัวแม่ซื่อตัวนี้ก็เดี๋ยวให้มันกินหญ้านำแค้นทางเบิดจังสิได้เอาขึ้นสวนข้าวโพดนำกันจ้านี่
มาเร็วเร็วเร็ว
โตอ้วนอ้วน
เอาชนดักนะฮะ มาเร็ว
<laughs> อ้วนคือคนจูงเลยงัวก็ได้ ลูกๆก็แล่นน้ำก้นสองโต ทางเส้นมานาเฮานี่คือเงียบสงบค่ะอีหลีเด้จ้ะโดนๆจังสิเห็นรถคันหนึ่งเที่ยวมาเบิ่ง สงสัยมีแต่สาวตาดำกับบ่าวรันนี่เลยแหละเที่ยวเรื่อยเพราะว่าขับมาแล้วก็สิพากันเอารถไปอันนาปู่เด้ สาวตาดำก็มักเด้ขับรถไปนาปู่เพราะว่า บรรยากาศอยู่พุ่นดีดีลมพัดเย็นเย็น ไปลักลูกลักลักลัก
มาดิ
ไปคอกลูกคอกผลมาแล้วเด้น่ะ
ทางนี้ โอ้ยเห็นเนาะ
ถ้ากินหญ้าเด้นี่ เพิ่นบ่อยากกินเพืองแห้งตัว พอเพิ่นเคยกินหญ้าพ่อตัดหญ้าลงมาให้จ้านี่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  หืม พะแยงพะแยงบอละนี่
มา
แซ่บเลยกินคนเดียว บ่มีโตญาติ
เอาไปนะ เอา เข้าไป
กลับจ้าบัดนี้เดี๋ยวตลาดสิปิดป้าสาวตาดำเด้
ไปบ้านเร็วไป มาแม่ มือเร็ว
พอแต่มาฮอดลูกๆก็แล่นหับ
อ้าวอ้าว
มื้อนี้สาวตาดำอาบน้ำให้เรียบร้อยเด้ น้องๆทั้งสามน่ะ
ตึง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 โอ้ยน้องตุยกันตัวตุ้งตุยหัวไปน้องตุยเข้าลุกบ่ ห้าม
<laughs>
ห่านห่าน ห่านป้าอ้วนเถอะเด้อนี่ อ้วนเถอะเด้อนี่ฮะ ตึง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 
หาทานเบิงเบิงทั้งหลุม
เอาอุ้มสามบ่แตงเลยแตง
<laughs>
แตงเลย
ไปไหมลูก
อุ้มสามเลยครับผม อุ้มสามเลยครับผมมามามา
จักหน่อยใหญ่จักหน่อยเพิ่นก็บ่ให้อุ้มละจ้า
มามามา อุ้มสามเลยจ้า ห่านเข้ามาเลย
<laughs>
เข้ามาเลย อ้าว ไป let's go พร้อมเดินทาง ตลาดเตางอย ฟ้าร้องทุ่ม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 อยู่ฝั่งนั้นน่ะ
<laughs> กินข้าวแลงอิ่มอยู่บ่ละผ้าห้องทุ่มๆปานนี้
เบอร์ละ
ก่อนไปก็มาแวะถามแม่ก็ยันแม่กลับบ้านก่อนเด้แม่ มื้อแลงกินสินดาน้ำอยู่บ่
กิน
กิน
นี่พอดีเลย กินน้ำกันสี่คนเข้ากับบรรยากาศฝนสิตกเลยจ้า
มะเขือเป็นแล้วแม่บอกนะ
ใส่
เอาบอกอันนี้นึงว่ามะเขือเพาะที่เรากินทุกวันนะมะเขือเขียวเฉย
อ๋อ
นี่อยู่มุมนั้นน่ะ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูมันติดต้นอ่ะนะ
นี่
เออมันต้องหลายเออบักเหลืองหมดเนาะ
เนาะ
เลยเบิ่ง
บ่ได้พากันเบิ่งจะเหลืองเบิดเลยบ่แม่
มันค่าพระอีตูแม่นะฮกกันเถอะ
<laughs>
ที่ได้เอาลัก
ผมบริเดินเข้าไปเลยมุมนั้นนะ
ไปซัก
ไป
ลดควันอีกแล้วหน่อยนะ
ปูน
บอลนี่
เฮาอีเพาะ อีเพาะย่างเบื้องหน้าไปเฮาอีเพาะ
<laughs>
โอ้บักแพนด้ามึงข่วงไงเนาะ
แพนด้า สายตาชัดหรอบอก
โอ
พี่ใช่ไหม้
บักอันนี้
พี่สวัสดีหน่อย
คอฟฟี่สวัสดีหรือยัง คอฟฟี่
สวัสดียามเช้าอย่างเดียว
บ่สวัสดียามแลงบ่
สวัสดียามเช้าอย่างเดียวครับพี่น้อง
มาเร็ว
ตึ้งตึ้งตึ้งไปเพื่อนเลยเนาะไอ้เนาะ
โอ้
ไป
แล้วก็หาอะไรมาแล้ว
ไปน้ำบ่พี่
มันออก
ไปน้ำบ่
สาวตาดำคิดว่าสีพานเอารถซื้อแกงไปเด้บอลนี่
เดี๋ยวฝนตกครับผม
ยันฝนตกห้ามขากลับจ้า
โอ้มืดครึ้มเนี่ย
บ่าวรันนี่เพิ่นก็ชวนมาซื้อตัวที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยจ้า แต่จังใดสาวตาดำก็ต้องได้แวะตลาดแน่นอนเพราะสาวตาดำอยากได้ผัก
มาถึงแล้วจ้า จัดเลย บรินี้ต้องการ3 กิโล
<laughs>
<laughs> พูดเล่นนะ
กินเบิดบ่ล่ะ
กินพออิ่มนี่แหละนะครับ
มื้อนี้ยังบ่มีลูกค้าเลยเด้มื้อนี้เฮามาก่อนเด้บ่ละนี่
มาก่อนใครนะครับ ของเยอะ นี่ เอาทะเลให้บอลนี่หน่อยนะนี่
จ้า
เป็นตาเซฟไหมเนาะ
เป็นตาแซ่บหลายเด้
3 ชั้นเยอะๆ พ่อกับแม่แบบชอบเอาไปต้มเนี่ย ต้มเป็น เจียวฮ้อนน่ะ
โอ้
เพิ่นบ่
<laughs>
ค่อยย่างเนี่ยแม่น่ะ บ่ทันใจแม่บอก ใส่หลังรถเลยจ้า อิ่มหรือเปล่า
ต้องถามบ่าวรันนี่
<laughs> อิ่มคือเก่านะครับ แวะซื้อผักในตลาดบ่
แม่นจ้า
ใช่
เดี๋ยวแวะลงไปซื้อผักก่อนเด้อบ่าวรันนี่
จ้า
นั่งถ่ายอยู่รถเด้อ
โดย
เอาอย่างอยู่บ่
ขนมจีบ30
จ้า
วันนี้ให้ลงไปจ่ายตลาดเองครับผม <laughs> ซ้อมจ่ายเงินซะหน่อยนะครับ มาแล้วมาแล้วเต็มไม้เต็มมือเลย ได้อะไรบ้าง
มีแต่ผักเด้อจ้า
จ่ายเงินถูกอยู่บ่
ถึกจ้า
เอาไปจากบาทมาจากบาท
ให้ติ๊บข้าเจ้าน้ำเด้
โอ้ เป็นตาไปขายของเถอะล่ะ
ไป
<laughs> กลับบ้านเนาะ
จ้า
ขนมจีบลืมหรือเปล่า
บ่ลืมเด้บ่ละนี่
อ๋อซื้อแล้วเนาะ
ซื้อแล้ว
ไป let's go ครับผม
มาฮอดเถียงนาเฮาแล้วจ้า แม่เฮ็ดหยังเด้นะสงสัยเผาหน่อไม้ถ่าอยู่ เพิ่นเผาหน่อไม้ถ่าอีหลีจ้า ได้หน่อไม้หน่อตั้งใหญ่มาเผาไว้สุกจ้าบ่ละนี่ไปเบิ่งเลย
บรนี่บ่นอยู่เมื่อเช้านี้อยากกินซุปหน่อไม้ตอนเย็นมาแม่เอามาเผาเลยนะครับผม เพราะว่าซุปหน่อไม้เนี่ยต้องเผา ไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันผ่านไปหนึ่งคืนเนาะ แล้วค่อยทำพรุ่งนี้นะครับ โอ้ พรุ่งนี้ทำซุปหน่อไม้แน่นอนพรุ่งนี้เช้า ไป ก่อไฟเลยครับผม
บอลนี่บอลหรือสาวตาดำ
บรนี่นี่แหละ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันจะค่ำจะมืดเด้แม่อยากกลับบ้านนะ ซอยผักซอยเนื้อเลย
จ้า
มาเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วทานมาแล้วนี่ โอ้โหมาดูกันนะผมว่าเยอะแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่า
พัก พักเด้บอลนี่
โอ้โห กี่กิโลนี่เนื้อเรา
สองจ้า
วันนี้ถูกหวยเนาะ
แมน
<laughs>
<laughs>
ซื้อต้อง2 โลไม่รู้
แม่บอกว่า2 โลคุณบอก2 โลเลยแม่ <laughs> นานๆทีกินครั้งหนึ่งนะครับโอ้ มา แม่จะต้มเนี่ย หม้อดินอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวยกเตามาอีกอันนึง
นี่จ้า
เดี๋ยวยกเตาให้อีกอันนึง
เล่นด้วยเต่า
ป๋าเอาก้ามบ่น้องบอละนี่
โอ้โห หนักนะเตาอันนี้นะ
<laughs> หนักแห้งบอ มา
น้ำซุปใส่เลย ร้อนอยู่บ่โอ้ยร้อนฮะ
ฮ้อนอยู่เด้ล่ะ
อันนี้มันหมูด้วยนี่
สาวตาดำบอกว่าฝนสิตกเห็นบอบอละนี่ พอค่ำมาแล้วก็แจ้งจางปาง
กินเนื้อย่างมา หมูมีผลเลย
<laughs> สิบ่ฮ้อนปฏิโทบอล่ะ
<laughs> อุตส่าห์จะกินเนื้อย่างแบบฝนตกปรอยๆ แล้วกันร้อนเหมือนเดิม อ๋อ ของเราล่ะมา
เอาขึ้นเลยจ้า
ช่วย เอียงนิดนึง อายุ
คิดฮอดผู้ใดเนาะเตาอันนี้
จะไปหาอันรองก่อน จัดเลย
ย่างถ่าเลยจ้าบอละนี่
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวสาวตาดำสี่อันเอาน้ำแจ่วให้พ่อกับแม่ก่อน
<laughs> พร้อมกินแล้วครับผม โอ้มีแต่ปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกบอ
ของชอบ
หมักอยู่บอ
ของแซ่บ
<laughs>
สามชั้นเยอะ
ใส่เลยจ้า
ๆ
ส่วนอันนี้สาวตาดำทีลวกให้แม่กับพ่อเด้
ใส่เลยร้อนพอดี
มันพอดีบอ
โอ้โหไฟแรงมัน
แยกคนละทางเลยเด้บอละนี่ บอละนี่เป็นคนอันปิ้งสาวตาดำเป็นคนต้มเด้
เอาผักลงเลย
อยากหรือยังเนาะบอละนี่
แม่ถามว่าสุกระบอสุกระบอ
<laughs> สุกแล้วเดี๋ยวตักให้พ่อกับแม่ก่อนจ้า
ต้มเลยบอกนะ
ต้มเลยจ้า อ๋อมื้อนี้สาวตาดำว่าบ่มีหยัง บ่มีสบายนางเด้บ่ละนี่
นี่นะ บอก
แม่นสาวตาดำลองซิมเนี่ยเด้อบ่ละนี่
เอาเลยจ้า
สาวตาดำหมักเด้ห่อใส่กับสลัดกรอบนี่ นี่จ้า
บ่ขมบ่สลัด
บ่จ้า แซ่บเด้ อื้อหือ
ขอกินหน่อย อืม
แซ่บหลาย พ่อกับแม่ก็กินอยู่ทางหลัง
คนละวงวันนี้
<laughs>
ไม่บอก
พากันกินอิ่มแล้วพ่อกับแม่ก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า